ค่ะวันนี้นะคะก็ทำเรียบร้อยแล้วนะคะก็จะเหมาะสำหรับเป็นอาหารเย็นนะคะสำหรับคนที่ชอบรสชาติ จัดจ้านนะคะเดี๋ยวเรามาทวนส่วนผสมดีกว่า
ค่ะ ค่ะส่วนผสมนะคะวันนี้
ค่ะ
เป็น ปลาดุกผัดกะเพรากรอบนะคะ
ค่ะ ปลาดุกทอดผัดกะเพรากรอบนะคะซึ่งส่วนผสมก็มีไม่ไม่ไม่ยุ่งยากอะไรนะคะมีง่ายๆนะคะที่ท่านผู้ชมจะต้องเตรียม
ค่ะ ค่ะ
ในส่วนแรกก็จะต้องมีปลาดุกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะปลาดุกย่างนะคะ
ค่ะเราจะใช้ปลาดุกย่างสองตัว
ของ วันนี้เราใช้สองตัวนะคะ ทำออกมาแล้วเราก็จะได้จานหนึ่งเนี่ยนะคะเนี่ยปลาดุกค่ะ
ค่ะ รับประทานได้ก็ประมาณสักสามสี่คนนะคะ
ค่ะ
ค่ะส่วนเครื่องที่ใช้สำหรับโขลกนะคะก็จะมีข่ามีรากผักชีนะคะมีตะไคร้กระเทียมแล้วก็หอมแดงพริกไทยนะคะพริกขี้หนูซึ่งจะมีข่าหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ
ค่ะ
รากผักชีหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะตะไคร้นะคะก็มากนิดนึงนะคะหนึ่งช้อนโต๊ะครึ่งค่ะ กระเทียมประมาณสองช้อนโต๊ะหรือว่าสิบห้ากลีบนะคะ กระเทียมนี้เราจะใช้กระเทียมเล็กนะคะจะกลิ่นจะหอมกว่า
ก็ค่ะกระเทียมกลีบเล็กค่ะ
กระเทียมใหญ่นะคะ ค่ะแล้วก็จะมีหอมแดงนะคะเจ็ดหัวนะคะพริกไทยสิบห้าเม็ดนะคะ แล้วก็จะเป็นพริกขี้หนูประมาณ สามสิบถึงห้าสิบ เม็ดอันนี้นะคะแล้วแต่ว่าใครชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อยนะคะ
ค่ะ
ค่ะแล้วยังมีส่วนของเกลือป่นอีกหนึ่งช้อนชานะคะใบมะกรูดอีกยี่สิบใบนะคะ ใบกะเพรานะคะสองร้อยกรัมนะคะแล้วก็จะมีน้ำมันหอยนะคะปรุงรส สองถึงสาม ช้อนโต๊ะค่ะซอสปรุงรสนะคะ สองถึงสาม ช้อนโต๊ะแล้วก็น้ำตาลนะคะ อีก หนึ่งถึงสอง ช้อนโต๊ะค่ะ
น้ำมันพืชสำหรับทอดนะคะ
ค่ะ วิธีทำค่ะ
ค่ะแล้วก็จะเอาปลาดุกย่างนะคะอาจจะต้องแกะหนังออกถ้าไม่ชอบหนังนะคะเลาะแต่เนื้อนะคะไม่เอาก้างค่ะ
ค่ะใช้เฉพาะเนื้อค่ะ
เสร็จแล้วก็นำเนื้อปลาไปทอดในน้ำมันนะคะให้พอกรอบนอกนุ่มในนะคะไม่ถึงกับกรอบหมดไม่งั้นเนื้อปลาจะแห้งเกินนะคะ
ค่ะ ค่ะแล้วก็ทานไม่อร่อยนะคะจะไม่ได้รสชาติ
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็จะนำพวกใบ มะกรูดใบกะเพรานะคะทอดนะคะซึ่งการทอดนะคะ
ค่ะ
เราก็จะต้องล้างแล้วก็ผึ่งให้แห้งนะคะใช้น้ำมันร้อนนะคะ
ค่ะ
ให้น้ำมันเนี่ยร้อนจัดเลยค่ะแล้วก็ใส่ ใส่ใบมะกรูดลงไปนะคะใส่ไปปุ๊บก็ช้อนขึ้นได้เลยนะคะใบกะเพราก็เช่นเดียวกันนะคะใช้น้ำมันร้อนเช่นเดียวกันค่ะใส่ปุ๊บก็นำขึ้นเลยนะคะ
ค่ะ ตักขึ้นเลยค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ใบก็ยังมีสีเขียวสดอยู่นะคะถ้าสมมุติว่าใส่แล้วก็ไม่รีบเอาขึ้นนะคะสีก็จะไหม้นะคะ
ไม่นะคะจะเป็นสีน้ำตาลนะคะไม่เขียวค่ะ
เพราะใบพวกนี้จะเป็นผักใบบางๆแป๊บเดียวก็ไหม้แล้วกรอบและกรอบง่ายนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เสร็จแล้วก็นำปลาลงไปทอดนะคะ
ค่ะ
แล้วก็โขลกเครื่องที่เราเตรียมไว้นะคะจะมีข่ามีตะไคร้มีรากผักชีนะคะพริกไทยนะคะกระเทียมหัวหอม
กระเทียมหัวหอมค่ะเกลือนะคะโขลกพอหยาบๆนะคะไม่ต้องโขลกแหลกมากแล้วก็พริกขี้หนูค่ะ
ค่ะเกลือ ค่ะ การ การโขลกนี่เราต้องโขลกพริกไทยก่อนเพราะพริกไทยนี่จะแข็งกว่าแล้วก็เป็นเม็ดนะคะโขลกพริกไทยให้ให้ละเอียดสักนิดหนึ่งนะคะแล้วก็ใส่
ค่ะเป็นเม็ดค่ะ
พวกเครื่องต่างๆนะคะพวกข่ารากผักชีนะคะกระเทียมนะคะแล้วก็ตามด้วยพริกนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะส่วนหัวหอมนี่อาจจะใส่ที่หลังนะคะ
หลังสุดนะคะเพราะว่าหอมนี่น้ำจะออกมาเยอะนะคะแล้วจะแฉะทำให้โขลกยากค่ะ
ค่ะ โขลกพอหยาบๆนะคะนี่ขั้นตอนการผัดนะคะท่านผู้ชมก็ใส่น้ำมันลงไปในกระทะนะคะไม่ต้องรอให้ร้อนจัดเพราะว่าพอใส่ร้อนจัดนะคะพอเราใส่เครื่องไปนะคะก็จะไหม้เลยนะคะความหอมก็จะไม่มีนะคะมีแต่กลิ่นไหม้มาแทนนะคะแล้วก็พอน้ำมันใส่ลงไปแล้วนะคะเราก็ตามด้วยเครื่องที่เราโขลกไว้นะคะผัดพอหอมนะคะ
จะไหม้นะคะ
ก็จะใส่ปลาทู
ใส่
<laughs> โทษค่ะปลาดุกย่างลงไปนะคะแล้วก็ผัดถ้าแห้งนะคะก็เติมน้ำได้นิดนึง
เลย เหยาะน้ำได้นิดหน่อยนะคะ
ค่ะ แล้วก็ปรุงรสด้วยซอสปรุงรสนะคะน้ำมันหอยแล้วก็น้ำตาลถ้าท่านผู้ชมชอบกลิ่นของน้ำปลานะคะก็ใช้น้ำปลาแทน
ค่ะ เหยาะเพิ่มไปได้นะคะ
ค่ะแต่ว่าที่ทำมานี่ซอสปรุงรสจะทำให้หอมกว่าแล้วก็น่ารับประทานกว่า
ค่ะ
นะคะผัดเสร็จแล้วก็ ใส่ใบกะเพราสดนะคะครึ่งหนึ่งนะคะ
ค่ะ
ค่ะแล้วก็ผัดให้เข้ากันแล้วก็โรยใบมะกรูดกับใบกะเพราทอดลงไปนะคะแล้วก็นำมารับประทานนะคะซึ่งก็จะเหมาะที่สำหรับที่จะเป็นอาหารมื้อเย็นเพราะว่าถ้าเป็นอาหารมื้อเช้าก็อาจจะรสจัดเกินไปนะคะ
เผ็ด รสจัดเกินไปนะคะ
หรืออาจจะทำเป็นอาหารจานเดียวก็ได้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
อาจจะมีข้าวนะคะแล้วก็นำปลาดุก ทอดผัดกะเพรากรอบนะคะวางข้างๆกันก็จัดเป็นอาหารจานเดียวก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะถ้าอาหารจานเดียวอาจจะเผ็ดไปหน่อยนึงนะคะอาจจะมีน้ำซุปสักถ้วยหนึ่งนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็จะเป็นอาหารจานเดียวที่เหมาะสำหรับคนที่ชอบรับประทานอาหารเผ็ดๆนะคะอาจจะแนมด้วยแตงกวาก็ได้นะคะ
ค่ะ
ค่ะนะคะวันนี้นะคะก็หวังว่าท่านผู้ชมคงได้นำผัดกะเพราทอดโทษนะคะปลาดุกกรอบ ปลาดุกเอ่อปลาดุกทอดผัดกะเพรากรอบนะคะไปลองทำดูนะคะว่าท่านผู้ชมเนี่ยทำเสร็จแล้วนะคะจะชอบไม่ชอบหรือเปล่าเพราะว่าเป็นอาหารง่ายๆนะคะบางท่านอาจจะไม่มีเวลาทำนะคะเราก็จะนำเสนออาหารที่ทำง่ายๆนะคะแล้วก็มีรสชาติดีนะคะให้ท่านผู้ชมได้ลองทำนะคะหรือว่าบางครั้งอาจจะสอนหรือสาธิตอาหารที่ขั้นตอนเยอะนิดนึงนะคะหรือว่าแตกต่างไปจากท่านอื่นๆนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งก็แล้วแต่ท่านผู้ชมจะเลือกนำไปใช้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะดิฉันกับคุณสุภักดีนะคะคงต้องลาท่านผู้ชมไปแล้วค่ะเนื่องจากแหมกลิ่นผัดกะเพรานะคะ <laughs> ฉุนมากเลยค่ะนะคะพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ